ตอนที่ หนึ่งพันแปดสิบห้า ไม่เพียงแต่เขาสามารถสืบทอดตำแหน่งของตระกูลชเยอร์เท่านั้นแต่เขายังสามารถใช้เวลาอีก สองสาม ปีในการเป็นราชาที่ไม่สวมมงกุฎของเมืองจงหยวน แต่ตอนนี้ใบหน้าที่ดุร้ายของเขาบิดเบี้ยวจนน่ากลัวอย่างแท้จริง สีหน้าของผู้บริหารระดับสูงของตระกูลชัยก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง พวกเขาทั้งหมดรู้เกี่ยวกับคำสั่งหนึ่งร้อยพันล้านรายการและพวกเขาก็ทำเช่นกันเมื่อชัยเออลูโอปล่อยให้ผู้คนกินคำสั่งทั้งหมดในลมหายใจเดียว การบัญชีที่รอบคอบนั่นคือทางตะวันออกเฉียงใต้ของดินแดนแห่งความอุดมสมบูรณ์สินค้าคงคลังของทแพสอ่อนเพียงพอสำหรับหนึ่งร้อยพันล้านและยังมีเหลืออีกมาก นอกจากนี้ยังมีผลกำไรมหาศาลในกระบวนการนี้และพวกเขาก็ไม่คัดค้าน พวกเขาอยู่ในหน้าเดียวกับชายรอสในเวลานั้นนั่นคือผู้มีอำนาจในเมืองจงยวนกำลังแสดงความโปรดปรานต่อพวกเขาพวกเขาเป็นคนขี้ขลาดความโง่เขลาของตระกูลกองทำให้พวกเขาสร้างภาพลวงตามากเกินไป เป็นไปไม่ได้คุณกำลังพูดถึงอะไรทำไมไม่มีทแพสอ่อนในสต็อกเลยเราตรวจสอบแล้ว เชลโรสหวาดกลัวอย่างแท้จริงและรู้สึกเย็นชา หากความล้มเหลวครั้งก่อนทำให้เขาสูญเสียความคิดเมื่อสินค้าคงคลังหมดลงจริงๆในตอนนี้เขาจะตกลงสู่ก้นบึ้งอย่างแท้จริง เมื่อเขาเปิดปากสมาชิกระดับสูงทั้งหมดและสมาชิกระดับสูงของตระกูลชายเยอร์ก็ตะโกนเสียงดังในขณะนี้พวกเขาก็ตกอยู่ในความกลัวอย่างสมบูรณ์เช่นกัน ในขณะนี้ผู้ชมที่ประตูของตระกูลกองรวมถึงผู้คนนับไม่ถ้วนที่ดูการถ่ายทอดสดที่นี่ทางอินเทอร์เน็ตรู้สึกงุนงงมากยิ่งขึ้นในขณะนี้เกิดอะไรขึ้น ทำไมฉากนี้ดูคุ้นๆเดจาวู นี่เป็นเพียงการปฏิบัติต่อใครบางคนในลักษณะเดียวกัน คุณลืมไปแล้วหรือว่าในพิธีลงนามเมื่อสามวันก่อนหลังจากลงนามในสัญญาปฏิกิริยาของตระกูลชอิโรสนั้นสอดคล้องกับปฏิกิริยาของตระกูลกองในตอนนั้นอย่างมาก ปรัชนีอัญประกาศคู่จู่ๆชายชราคนหนึ่งในโลกธุรกิจก็นึกบางอย่างขึ้นได้และแววตาของเขาก็สัมผัสได้ถึงความตกใจบูม เขาเปิดปากของเขาและหลายคนก็นึกถึงบางสิ่งบางอย่างในขณะนี้ในทันที ผู้คนนับไม่ถ้วนรู้สึกถึงคลื่นที่ท้าทายท้องฟ้าในใจของพวกเขาเพราะในขณะนี้หลายคนนึกถึงความเป็นไปได้ที่น่ากลัวอย่างยิ่ง มีคนกล้าใช้วิธีเดียวกันนี้เพื่อสร้างสถานการณ์ที่ท้าทายสวรรค์แบบเดียวกันกับตระกูลชายเยอร์หรือไม่ ผู้ประกาศข่าวที่มีชื่อเสียงดูฉากนี้และในที่สุดก็เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น น้ำเสียงของเขาก็เช่นกันเต็มไปด้วยความสงสัยและความสยดสยองไม่รู้จบ ตระกูลชายเยอร์กำลังจะถึงจุดจบหรือไม่ สามแสนล้านชดเชยที่น่าตกใจ ชน ห้าห้าห้า คุณเจียงฉันไม่สายสัญญาการสั่งซื้อหนึ่งร้อยพันล้านอยู่ที่นี่แล้วฉันจะส่งให้คุณ เมื่อผู้คนนับไม่ถ้วนกำลังงงงวยเสียงหัวเราะอันไพเราะก็ดังขึ้นเสียงดังขึ้นและในวินาทีต่อมาก็มีคนคนหนึ่งเดินเข้ามาจากฝูงชนและคนคนนั้นก็ยื่นกองสัญญาในมือให้เจียงเฟิงโดยตรง เย่ฮงทูผู้นำของสี่ตระกูลใหญ่ในเซ็นทรัลเพลนนายเจียงสัญญาสั่งซื้อหนึ่งร้อยพันล้าน หวดใบหน้าของชัยเออลูโอเปลี่ยนไปครั้งแล้วครั้งเล่าและความสยดสยองนับไม่ถ้วนปะทุออกมาในดวงตาของเขาในขณะนี้ดูเหมือนว่าเขาจะเห็นผีและทันใดนั้นก็มองไปที่เจียงเฟิง สมาชิกระดับสูงของตระกูลชัยเยอร์และทุกๆคนที่อยู่รอบๆพวกเขาระเบิดความสยดสยองอย่างไม่สิ้นสุดในสายตาของพวกเขาในขณะนี้และพวกเขาทั้งหมดมองไปที่เจียงเฟิงในขณะนี้ บทที่ หนึ่งพันแปดสิบหก เจียงเฟิง นี่เป็นไปได้อย่างไร หลังจากที่เจียงเฟิงทำลายคำสั่งนับหมื่นล้านของไช่เอ๋อรอสเขาก็ใช้วิธีเดียวกันนี้เพื่อพลิกกลับสถานการณ์เดียวกันสำหรับครอบครัวของไช่เอ๋อ และทั้งสองรอบเกิดขึ้นเกือบจะพร้อมกันและตระกูลไช่เอ๋อก็ไม่รู้จนกระทั่งวินาทีนี้ สุดช็อกเหลือเชื่อในขณะนี้ที่ประตูของกลุ่มกองทุกคนมองไปที่เจียงเฟิงอย่างว่างเปล่าด้วยสีหน้าไม่เชื่อสายตาของพวกเขาหากนี่เป็นความจริงเจียงเฟิงก็ต่อต้านท้องฟ้ามากเกินไป กลุ่มชายเยอร์ปฏิบัติต่อตระกูลกองเหมือนเป็นคนโง่แต่สุดท้ายพวกเขาก็กลายเป็นคนโง่เขลาจริงหรือพวกเขากระโดดลงไปในหลุมที่เหมือนกับหลุมที่พวกเขาขุดเอง เป็นไปไม่ได้เจ้าขยะกำลังพูดเรื่องไร้สาระและเจ้าเย่ฮงทูฉันจำได้ว่าตระกูลเย่ของคุณเป็นหนี้เราในสัญญารายการจำนวน สองหมื่น ล้านเท่านั้น คำสั่งซื้อหนึ่งร้อยพันล้านรายการมาจากไหน คำสั่งซื้ออื่นๆไม่ได้มาจากเย่ฮงทูของคุณ ฉันเซ็นแล้วยังไงก็ตามในเมื่อคุณอยู่ที่นี่เราสามารถคุยกันได้ว่าสัญญานี้จะถูกยกเลิกหรือไม่คุณควรรู้ว่าตระกูลชายเยอร์ของเราแข็งแกร่งแค่ไหนคุณไม่ต้องการต่อสู้กับชัยของเราครอบครัวเอ๋อ ท่ามกลางความหวาดกลัวและความตกใจอย่างไม่รู้จบดวงตาของชายเย่โรสเย็นชาอยู่แล้วน้ำเสียงของเขาเต็มไปด้วยภัยคุกคามที่ไม่เปิดเผย เป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอนที่จะจ่ายเงินชดเชยสามร้อยพันล้านดังนั้นเจียงเฟิงจึงไม่จำเป็นต้องดำเนินการใดๆอีกครอบครัวไช่เอ๋อทั้งหมดจะไม่ปล่อยเขาไปและเขาจะตายอย่างเลวร้ายยิ่งกว่าใครอื่น ในขณะนี้ในใจของเขาเขาได้คิดแผนการที่จะพึ่งพาแรงกดดันอันแรงกล้าของตระกูลชเยอร์เพื่อยุติสัญญาคำสั่งหนึ่งร้อยพันล้านไม่ได้ลงนามโดยกองกำลังเดียวหรือคนเดียวเขาสามารถขู่เลิกสัญญาให้หมด ห้าห้าห้า ปีศาจต่างถิ่นตัวน้อยกล้าคุกคามข้าหรือไม่ไม่ต้องพูดถึงเจ้าแม้ว่าพ่อของเจ้าจะมาในวันนี้ข้าเย่หงตูจะไม่ยกเลิกสัญญา สำหรับเหตุใดคำสั่งหนึ่งร้อยพันล้านจึงอยู่ในมือของฉันฉันจะบอกคุณตอนนี้เพราะมูเอ็กอวนแวงเทียนบ้า คินฉีองและจินชิเฮาต่างก็เดินทางไปทางตะวันออกเฉียงใต้และพวกเขาก็ชิงบุษราคำอ่อนเหล่านั้นไปล่วงหน้า อัญญประกาศคู่เย่หงทูหัวเราะครอบงำข่มขู่ ชาวต่างชาติในเมืองจงหยวนกล้าที่จะคุกคามเขาเย่ฮงทูเคยเข้าร่วมใน War of Resistance ดังนั้นเขาจึงถือได้ว่าเป็นทหารผ่านศึกที่เกษียณจากสนามรบ เมื่อเขาได้รับโทรศัพท์จากเจียงเฟิงเมื่อสามวันก่อนเขาแทบรอไม่ไหวที่จะได้เห็นเหตุการณ์ตรงหน้าเขาปีศาจจากต่างแดนจากต่างแดนสร้างสถานการณ์ใหญ่เช่นนี้บนท้องฟ้าในเมืองจงหยวนหรือไม่ มันไม่เหมาะสมไปกว่านี้แล้ว และจ่ายคืนเป็นสิบเท่านี่เป็นการโจมตีตอบโต้ทุนต่างชาติที่เกือบจะสมบูรณ์แบบ เมื่อเย่ฮงทูและเจียงเฟิงกำลังบรรลุผลสำเร็จและหารือเกี่ยวกับสถานการณ์นี้ร่วมกันความกระตือรือร้นที่เงียบมานานหลายทศวรรษได้เดือดพล่านแล้ว ฉัน มูเอ็กอวน จินชิเฮา แวงเทียนบ้า ขินฉีอง เจียงเซน คำสั่งทั้งหมดที่อยู่ในมือของคนทั้งสิบเอ็ดคนจะถูกโอนไปยังเจียงเฟิงนับจากนี้ เย่ฮงทูมองดูใบหน้าที่ตกตะลึงรอบตัว เขาและรู้สึกถึงคำสั่งในใจของเขาอีกครั้งหลังจากระเบิดความกระตือรือร้นวินาทีต่อมาเขาก็ส่งมอบสัญญาคำสั่งทั้งหมดหนึ่งแสนล้านคำสั่งในมือของเขาให้กับเจียงเฟิงโดยตรงบูม หลังจากพูดจบทุกคนที่อยู่ด้านหน้ากุงสจิวเวอรี่กรุ๊ปก็ตกตะลึงอีกครั้งจริง ในทางกลับกันเจียงเฟิงใช้วิธีการเดียวกันทุกประการเพื่อขยายกองทุนของผู้ก่อการร้ายเป็นสิบเท่าเมื่อเทียบกับท้องฟ้า และในทางกลับกันก็สร้างสถานการณ์ที่น่าตกใจให้กับตระกูลไชเยอร์ซึ่งกลายเป็นความจริง ตอนที่ หนึ่งพันแปดสิบเจ็ด ยิ่งกว่านั้นเกมนี้ประสบความสำเร็จ บุษราคำอ่อนหยกชนิดพิเศษที่มีเฉพาะทางตะวันออกเฉียงใต้ ไม่มีที่ใดที่จะพบหยกชนิดนั้นยกเว้นในตะวันออกเฉียงใต้และหยกชนิดนี้ได้ถูกซื้อโดยเจียงเฟิง มูเอ็กกวน จินชิเฮาและคนอื่นๆเป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอนที่จะสร้างทแพสที่อ่อนนุ่มให้เพียงพอสำหรับหนึ่งร้อยพันล้านคำสั่ง ตระกูลไช่เอ๋อจะเผชิญกับความเสียหายที่เลิกจ้างอย่างน่าตกใจถึงสามแสนล้านหยวน เดจาวูในตอนนี้ในที่สุดทุกคนก็เข้าใจว่าทำไมพวกเขาถึงรู้สึกเดจาวูในตอนนี้เพราะมันเป็นกิจวัตรเดิมๆบทเดียวกันและเจียงเฟิงเพิ่งเข้ามาและตั้งสถานการณ์กับท้องฟ้าต่อต้านต่อต้านท้องฟ้า เจียงเฟิงฉันมีไอดอลเพียงคนเดียวในชีวิตนีอูชะนี่คือการเก็บเกี่ยวทุนจากต่างประเทศแบบย้อนกลับอย่างแท้จริง ผู้คนที่ประตูกุงสกรุ๊ปดูฉากนี้ด้วยตาของพวกเขาเองมันน่าตกใจเกินไปแต่ผู้คนนับไม่ถ้วนที่เห็นฉากนี้บนอินเทอร์เน็ตต่างตกใจและมีความสุขย้อนรอยถล่มทุนต่างชาติ ศึกนี้แทบจะเป็นตำรา แม้แต่คนที่ไม่เข้าใจเศรษฐศาสตร์ก็สามารถเห็นได้ในขณะนี้ว่าเจียงเฟิงได้แสดงการควบคุมที่ท้าทายสวรรค์ในการต่อสู้ครั้งนี้ทุกอย่างอยู่ภายใต้การควบคุมของเจียงเฟิง ใครเป็นคนโง่และใครเป็นคนโง่ในขณะนี้ทุกอย่างปรากฏอย่างสมบูรณ์ ขี้เถ้าหายไปในพริบตา มันเป็นไปไม่ได้มันเป็นไปไม่ได้เลยฉันอยากเห็นสัญญามันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะเป็นจริงทุกคนบนอินเทอร์เน็ตต่างตกตะลึงและเชลรอสก็ตกใจกลัวและทรุดตัวลง เขาคว้าสัญญาและจ้องไปที่สัญญาทั้งหมดทุกคนในตระกูลชัยเยอร์ตัวสั่นเทาและมองดูสัญญาอย่างรวดเร็วเช่นกัน สามแสนล้านแม้ว่าตระกูลชัยเยอร์ของพวกเขาจะเป็นหนึ่งในสี่ยักษ์ใหญ่ด้านเครื่องประดับของโลกแต่เงินสามแสนล้านนี้ก็เพียงพอที่จะทำลายล้างพวกเขาได้เพราะนี่เป็นจำนวนเงินที่น่าอัศจรรย์อย่างแท้จริง ตระกูลชาเย่สะสมมานานหลายทศวรรษและตอนนี้มูลค่าตลาดของชาเย่กรุ๊ปทั้งหมดอยู่ที่สองร้อยพันล้านเท่านั้น หากเป็นสามร้อยพันล้านก็คงไม่เพียงพอที่จะขายชาเย่กรุ๊ปทั้งหมดของพวกเขา ไม่ห้าห้าห้าไม่นายน้อยดูสิสัญญานี้ระบุว่าจะโอนคำสั่งซื้อทั้งหมดไปยังเฟงเก้กรุ๊ปไม่ใช่ถังขยะเราแค่ต้องขู่เฟงเก้กรุ๊ปและทำให้พวกเขายอมจำนนจากนั้นเราก็ แดดเดอะชัยครอบครัวเอ๋อเพิ่งพูดไปได้ครึ่งทางแต่ถูกขัดจังหวะโดยตรงคุณไม่รู้หรือว่าประธานที่แท้จริงของเฟงเก้กรุ๊ปคือเจียงเฟิงพบประธาน เซี่ยวจานพูดโดยตรงในขณะนี้และเมื่อเขาพูดคนของเฟงเก้กรุ๊ปที่ยืนอยู่ในฝูงชนเพื่อเป็นเวลานานในขณะนี้คนระดับสูงออกมาทีละคนและพวกเขาก็ก้มลงและอ้าปากค้างด้วยความกลัวอะไร ข่าวลือกลายเป็นจริงและกลุ่มเฟงเก้ก่อตั้งโดยเจียงเฟงจริงๆหรืออัศเจรี หืมในขณะนี้ชัยเออลูโอเป็นเหมือนสายฟ้าอย่างสมบูรณ์ ใบหน้าของเขาซีดราวกับกระดาษและทันใดนั้นเขาก็พ่นเลือดเก่าออกมาเต็มปากและเขาก็หมดสติไปมันจบแล้ว เขาเสร็จสิ้นแล้วและตระกูลชัยเยอร์ทั้งหมดก็เสร็จสิ้นอย่างสมบูรณ์ในครั้งนี้เช่นกัน นั่นเป็นการทำลายล้างความเสียหายที่ท้าทายท้องฟ้าถึงสามร้อยพันล้านและมูลค่าตลาดของตระกูลชัยเยอร์ทั้งหมดนั้นมากกว่าสองร้อยพันล้านเท่านั้น ผู้บริหารระดับสูงของตระกูลไช่เอ๋อทุกคนต่างก็หวาดกลัวเช่นกันในเวลานี้พวกเขาตัวสั่นและหลายคนถึงกับฉี่รดกางเกงและพวกเขายังกลัวที่จะฉี่รด